สวัสดีฮะเพื่อนวันนี้ก็มาเจออีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง TEARRA STUDIOS นะครับผมอยู่ในเกม Project blood strike กันเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ไต่ rank กันอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าไต่ rank วันนี้จะไปไต่ rank แบบโซโล่นะนี่แบบเล่นคนเดียวนะครับผมซึ่งวันนี้ปืนที่ผมจะใช้คือ เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ปืนเอ่อ อะไรดีนะ พี เก้าสิบ ดีกว่ารัวดีก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่รอเกมอัปเดตนะเดี๋ยวถ้าเกมอัปเดตมาเดี๋ยวจะมาทำ อี พี รีวิวอัปเดตซีซั่นใหม่นะครับผมแต่สำหรับวันนี้เราไปลุยใน rank กันก่อนเลยนะครับผมไป let's go มาดูกันว่าเราจะยิงได้กี่ตัวนะวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมโอเคมาละซึ่งตัวที่ผมจะเล่นวันนี้คือ Zero นะครับผมรู้สึกว่าเล่นคนเดียวมัน โอ พี สุดแล้วในการเล่น rank คนเดียวหรือใครที่แบบชอบเล่น rank แบบลุยเดี่ยวประมาณนี้นะครับผม Zero คือหนึ่งตัวที่คนจะเลือกเล่นเยอะที่สุดนะประมาณนั้นมาดูกันว่าวันนี้เราจะยิงได้กี่ตัวนะฮะแต่ rank solo ก็ไม่น่าจะมี bot หรอกเนาะใช่ไหม <laughs> ไม่มีหรอกนะน่าจะมีแต่คนนี่แหละ ไปครับผมขอเดือดๆหน่อยโอ้เต็มเลยนี่แหละนี่แหละ อู้ ข้างล่างเขายิงอะไรกันนะ อุ้ย ซิกแซกซิกแซกอ่ะข้างบนหัวมีหนึ่งครับผม อยู่ไหนวะ อุ้ย เกือบ มึงจะหนีไปไหนเนี่ย โอ้ย เฉยเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมนิดหน่อยครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีเกิดใหม่ <laughs> เป็นไงล่ะขอเดือดเดือดเดือดพอยังเฮ้ยมีหนึ่งคนตรงนี้ฮะขอเก็บปืนก่อนละกัน <laughs> ยิงแบบกลางอากาศ ขอตังค์ซื้อปืนหน่อยครับอุ้ยข้างนอกมีคนว่ะไปเอาคนไปเอาคนกันดีกว่า อยู่ไหนกันครับ อยู่บนหัวหรืออยู่ตรงไหน อืม จ้าเอตัวเอง จ้าเอตัวเอง ไปไหนคะ <laughs> โอ้ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกกระสุนเปลี่ยนนานชิบหายเลยไปฮันเพื่อนโอ้เหลือสามสิบเอ็ดคนแล้วว่าเร็วจังมาดูกันว่าวันนี้เราจะยิงถึงยี่สิบไหมนะ <laughs> หวังว่าอุปกรณ์ พี เก้าสิบ and เอ็ม เจ็ดร้อย กระสุนพร้อมทุกอย่างครบไปลุยขออภัยนะฮะถ้าหากเสียงเอ่อคีย์บอร์ดมันดังไปนะครับผม อยู่ไหนนะอุ๊ยบนหัว หลบก่อนนะฮะตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เขาก็ตั้งหลักเหมือนกันครับผม อุ้ย อุ้ย อืมใครคมกว่าคนนั้นชนะไอ้น้อง อืมเอาไป โอ้โหเร็วมากเหลือสิบสองคน โอ้ข้างหลังเรายังมีอีกเหรอดูเหมือนจะมีคนเกิดใหม่นะฮะไอ้ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า ไปไปล่ามัน อุ๊ย ดาบแดงมาเลย ลงมาไหม อืมดาบแดงแล้วไงอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวคนมี skin ครับผม ถ้าเรามี skill เราอย่าไปกลัว skin นะฮะนี่ นี่ เราต้องกล้าเล่นครับผมโอ้โหหลังเต็มเลยว่ะ สักครู่สักครู่ วิ่งเอา วิ่งอย่างนี้ก็โดนวิ่งอย่างนี้ก็โดน โดนดิอย่างเงี้ย โดนดิ อืม มาอย่างนี้ก็โดนดิไอ้น้อง อุ้ยมีสองแล้วครับผม อืม สองก็ไหวบอกเลยแค่นี้ ข้างบนเหมือนจะมีหนึ่งนะ แต่เราก็แต่เราก็บ่ยั่นดอก แต่เราก็บ่ยั่น แต่เราก็บ่ยั่น มาเลยไอ้น้อง อุ้ย โอ้ย หยิบปืนช้าเหลือเกิน เลงอะไรจ๊ะ <laughs> เลงอะไรจ๊ะ ต้องเร็วกว่านี้นะ พี่บอกแค่นี้ อุ๊ย เข้าหัว เอาไป อุ๊ยโอ้ยกูไปติดเล่นไงประเด็น โอ้โหแล้วผมไปติดเล่นทำไมวะเนี่ยไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็มีเกิดใหม่อย่านะไม่ใช่ยืนรูทของกูอยู่นะ วับ นี่ นี่ เอาไป เอาไป ไม่กลัวกูบอกเลย จงเชื่อในฝีมือของตัวเองครับผมอย่ากลัวนะฮะกลัวเท่ากับตายนะฮะ <laughs> โอ้โหตอนนี้คือเราไม่สามารถเกิดได้แล้วนะ โอเค อืมซุ่มเงียบเหรอไอ้น้อง ใกล้มีหนึ่งครับ หน้าเรา ได้มาอีกหนึ่งครับผมโอ้สิบสี่คิวแล้ว ถึงไหมเนี่ย อุ้ย อืม แตกไปหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนได้ยินอีกหนึ่งครับผม อ้าวเจ็บเจ็บไปเลยครับ อย่าไปรอครับผม โอ้ยสัตว์ กูพูดไม่ออกเลยเฮ้ยสิบสี่คิวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ขออีกรอบไม่ยอมว่ะ <laughs> โอเคมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ยอม <laughs> เฮ้ยไม่น่าประมาทเลยแต่ตอนนี้ผมจะเอาแชมป์ไม่ได้ครับเพื่อนๆรอดู ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะหวังว่าข้างบ้านจะไม่ด่าหรือด่ากูแล้ว โอเค มา เจอกันหน่อยเดี๋ยวลงตรงเดือดเลยลงตรงนี้เลย มาดิ ก็มาดิฮะ อึ๊บ โอเคแตกไปหนึ่ง แตกไปสอง อุ้ยแตกไหมเนี่ย อุ้ยกระสุนหมดปะ กระสุนหมดฮะ อุ้ย อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาดิ อุ้ยไอตัวที่เรายิงตายเมื่อกี้มันไม่ตายนะครับผมมันชุบตัวเองได้นะเรากระสุนหมดก่อนเมื่อกี้ นี่ หมุนทำไมหมุนเพื่ออะไรให้มันได้อะไรขึ้นมาไอ้น้อง ข้างบน ไม่รู้ชั้นไหนชั้นนี้ไง ชั้นนี้ไง แล้วกูพูดที่อะไรเมื่อกี้สี่ตัวละ มา ยับอ่ะงานนี้กูบอกเลยยับ อยู่ไหนอีกโอ้โหหมดแล้วหรอในเนี้ย แย่จัง เออ ซื้อปืนเฮ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย มันมาเอาคืนว่ะเพื่อนๆใครจะไปรู้ว่ามึงอยู่นี่ ไม่เป็นไรฮะ เราซื้อร้านค้าตรงนี้เลย โอเค อืม ซิกแซกหาพ่อมึงเหรอ ฮะ ซิกแซกซิกซิกแซกเหรอ <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะครับผม <laughs> เปิดหาเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนขึ้นข้างบนก่อนละกัน อืม น่าอยู่ข้างล่างเฮ้ยไม่ใช่ อ้าวแบบนี้ก็โดนดิ แบบนี้ก็เป้านิ่งสิครับน้อง หมุนอีกแล้วมึงอะ หกคิวครับผม หน้ามีหนึ่ง อืมกลางอากาศ อืมหัวเน้นๆ เอาเอาทางไหนก่อนดี อุ้ยตรงนี้มีสอง แป๊บนึงขอเปลี่ยนสูตรแป๊บอุ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ไง อืมลูกซองเหรอแป๊บนึงปั๊มยาแป๊บอยู่ไหนกันหลายทางเหลือเกินเสียง อุ้ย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  ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บดิจิตอล ดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ขึ้นแบบดิจิตอล แล้วยิงแบบดิจิตอล อ้าวตายแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker กูโมโหแล้วกูร้อนแล้วตอนนี้เลือดกูร้อนมาก โอเคขั้นบน อีกหกวิครับเราขึ้นไปได้ รอก่อนไอ้น้องเดี๋ยวพี่ขึ้นไปหา อืมเล็งหัวเน้นๆครับเพื่อนๆเราเอาสุดไงแล้วกูเอาสุด อืมจังหวะโคตรดี บอกแค่นี้โอ้ตึงมืออยู่นะตอนนี้ตึงมืออยู่นะ <laughs> อยู่ไหนหนอลงนู่นหนึ่งเปิดหาเลยแล้วกัน หลังเรามีหนึ่งนะครับผมแต่เราเอาข้างหน้าก่อนดีกว่ามีใกล้ๆ นี่ไง นี่ไง แล้วผมแม่งร้อนเป็นไฟเลย ไม่ต้องเกิด หลัง ใกล้เรา อืมบอทหรือเปล่าไม่รู้เท่ไปก่อน หน้า โอเคอันนี้คน อืมใครแม่นคนนั้นได้ เฮ้ยมัน มันจะชุบตัวเองไหมเนี่ย อ้าว อืมมึงนะมึงนะ อุ๊ย อะไรหรอ ไปไหนจ๊ะ อืม จบสักที มีอีกครับผมมีอีกอุ้ย ตายไม่ได้กูตายไม่ได้ อุ้ยตรงนั้นมีหนึ่ง อืม อืม อุ้ยกูพูดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย มึงด้วย มึงเหรอฮะมึงเหรอ หลังนี้เหมือนมีคน แต่มาจะไปละ เปิดหา กูอยากเจอจริงชะ เอ้าอุ๊ยวับ ไอ้นี่วาร์ปไอ้นี่วาร์ปไหนหนออยู่ไหนหนอ โอ้ช่วงดึกก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม อุ๊ย อ้าวหลังหลัง อืม อืม อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเราจะแชมป์แล้วนะครับ ฮะอยู่ไหนวะ เอ้า ยู เอ วี ไม่หาไม่เจอ อุ๊ย อ๋อมันล่องหนนี่เอง วู้ yes ไอ้เหี้ยโคตรตึง ยี่สิบเอ็ดคิวอ่ะ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้โอ้โหตาแรกผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าตาสองยังมาแก้มือได้นะเกือบไปแล้ว <laughs> มีหลายจังหวะนะครับผมที่ผมเกือบไปแต่ดีที่มันมีเกิดใหม่นะไม่งั้นซวยเลยครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมไว้ อี พี หน้าจะมาทำอะไรรอดูเลยครับผมบ๊ายบาย